อะไ,ไรต่อมือนีก็มาพบกับน้องนางน้อยมือนีก็มาพบกับน้องนางน้อยไปสิไปไซมือนีน้องนางน้อยสิไปไซไปสะผมไป,ไปสป z กันเลยไปส o o ก,กันเลย บาารเมือทุกคนเนาะบาว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือยอยู่ต่างประเทศโดยยินดีตอนทุกท่านคาสุซ่องแสงสาวลาวเลยเนาะ้มนีกะพาน้องน้งน้อยเพิ่นมาสะผมเนาะประมาณนักันจะมีสานคนมีสสแสงมีน้องธงแล้วก็น้องน้องน้อยเนาะโดยเพราะว่าเพื่อนอยากมาสะหลายมือแล้วแต่่าแตละมือมีแขกเข้าไปหาเพืเ่อนหลายเนาะสสแสงกับ่ค่คนมีเวลาแน่มื้อนีก็เลยว่าพาน้องเพิ่นมาเนาะนยิบเพื่องยิบอย่างก็บ,บ่ได้ยิบ้มนีคือป้าเลย ราะว่าไปหลายบอลเนาะมาไปหาน้องนางน้อยแน่แล้วก็ไปหาน้องบุญทวทีแน่สินะยังสิเข้าไปหมู่บ้านทรายบุญอีกเนาะทาน้องคุณสะผมแล้วแล้วก็สิเข้าไปหมู่บ้านทรายบุญโดยใครอยู่จัโดยเห็นนางน้อยสะผมเลยโดยพานางน้อยมาสะผม ลุงตัวเองขนาดเนาะตอนนี้เขากระหอดหานแล้วเนาะสร้างเพิ่นยังคานน้อยหนึ่งขึ้นเตียงขึ้นเขียงซับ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 ซัากเขึ้นเียงมาเร ขึ้นเขียงสับสับสแมนบอเราเบาทลูกคอยอยยากมาหลายมือละบออีหล่ามาสะผมนี่มัมมีเวลาเนาะมือใดก็คนเข้าไปหามีแตแขกแต่คนเข้าไปหามืัอนี้ลักออกมาเลยมันนี้ผู้ใดเข้าไปก็จะให้คอยเด้วยคอลักออกมาล่ะ ออกมากันไปแสงยงในสมงปลายแล้วเนาะไปห,หาอ้ายบุญทวีและกาพาพนมสะผมเป็นยังไงเมื่อนี้มาคนเดียวเนาะเอืยอเพินไปลิ่นนางไงไปลิ่นแล้วก็เลาเอาแต่นางน้อยมาคนเดียว สะเด้อพอยสิเป็นนางขา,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 าเป็นนางขาตาตัวแหวนแตกเด้อจ้าระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ,ดอ <laughs> แหวนแตกบ่หาพิสูจน<ะ>์ <laughs> เนาะเพิรนอยากมาหลายมือแล้วแต่วันไ่แสงหันโบมีเวลาสลายไปหันเราไปเจอหลายๆคนเขาไปหาเพิ่นเนาะก็เลยว่ามือนี้โบมีคนไปหาเพิ่นก็พาเพิ่นมาสะผม มากับมาคนเดียวเนาะนางใหญ่โบยูนางใหญ่จะไปทางใดะสะเด้เแล้วแลเนาะตอนนี้กระแดนทางนางน้อยเป็นสะผมแล้วเรียบร้อยแล้วช <c ười> ีบีดผมเนาะนี่เนาะเสื้อคือน้อยแ้ ซือนางน้อยตู่ก็น้อยนุ่งเสื้อกระน้อยน้อยเสื้อสาวเสื้อเอลไลเสื้อเอลลอย่าเบ้าอย่าเ้าใหญ่ส่ใหญ่มันเอื้อยแล้วเฟสเอื่อยแล้วใหญ่ให่เมนเมนเสจะซื้ออะไรเฟสจะซื้ออะไหลูกใหญ่ห่คือกัน อันเดียวกันแล้วโทรศัพท์หน่วยเดียวกันเป็นบ่คนละหน่วยวหมเลยเจ้าก็มีหน่วยหนึ่งต่างหากว่ะอันนี้ก็ยัญชะผมมือถือเงินไว้กษญชาผมพ่อแม่มแบบพี่นอ้องเอ้อยกัญชะผมตอนนี้ก็สะแล้วแล้วกำลังเป่า แนะล้วคนจัซซี้รีดให้ใครเ่ามันตายเนะาะเพราะว่าได้ยินไหมล่ะม่ามีตัวบะน้อยมันมีตัวเหาวา่าบะมันมันเป็นอีกวะ่ะส,ส่งใส่แม่แนนไข่ตัวที่ว่ามันยังบุทันได้ตายานะไข่ย,ยังบุทันได้รีบนะมันแตกออกมาเป็นโตหาออ่าอีกเนาะของอาที่จริงฮัน สะระบ่ามื้อสะหันจะโอเคเนาะแต่ว่าน้องน้อยเพิน่นมีแขกมีแขกมาหาทุกมื้อเนาะแขกมาหาหลายๆไม่แสงก็เลยบ่ได้พาเพิ่นมาเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าพาเพิ่นมานาน้อยเงานอ,งนอนบล่ลูกเป็นจังได <c oughs> ม๋มีแหงบ่หรือวันใดๆหรือว่า มีแหงหลายจนเงานอนเอ้าตัดผัวผักมาดิเอาฟางองออนะ้องฟนะองเนาะเป็นยังไงเป็นยังไงพรมู้ซึ้อเอา้าตันผัวผากแลเงานอนบ่อยากนอนมีแหงหลายจนอยากนอนเนะเาะเย็นดังหัวบ่นี่เนาะชาเกิดจากกำลังรีดอะไร รีด,ดให้แค่หาวมจ่ายเนาะเวลาว่ามันมันเกิดเป็นโตขึ้นมาอีกแล้วอ่ะวียังยูตี่วีตัวแมวหาย้จมันอันฮะวีทีนะวีมันเด้อวีขาดเปลีอย่างบขึเก่าได้ดเนาะตกะจะหันกับไปล่ามขึ้นหัวคนอ,อื่นมาแทงแค่อีกพล่ะเมื่อหนาไม่แซงไปยังซีบีให้ก็ได้ซะ ใจไพ่ขอบใจไพ่อยู่ไปกองทงคนกับยักษ์สะโผงยากให้อันไม่แซงกันจ่ายเงินค่าสะผมให้วะอ้าวพร้อมแล้วบ่ะมามามาพร้อมแล้วอ้าวเจ้าพระมันคือเป็นอันนี้กล้องนี่ ก่ได้อย่างเอาแบบนี้ขอบคุณแม่แซงขอใหยดีีมแูให้กำจายไฟใดก็ไม่จริแม่ให้แม่หนุ่มีนี่พ่อให้ลายครับคืนรอยเท้าปัญจสาธุนี่เนาะเพิ่นขอบใจแม่แซงพาเพิ่นมาสระผมแม่แซงก็อยากพามาลายมือแล้วแต่ว่าเจ้ามีแขกหลายมือเดยก็คนเข้าไปหาเจ้าบักหลายเนาะมื้อนี้คือว่า บเห็นมีไผยเข้าไปเนาะ,ะแสงก็เลยว่าเอาเพื่อนออกมาตอนสวยเพราะว่าปกติก็จะเข้าไปตอนแรงเป็นบ่ะตอนแรงเนาะที่ว่าซ่อ,องหลายๆซ่องเข้าไปหาตอนเฉนลียกจะเป็นตนแรงแต่ว่าสแสงกันพาเพื่อนมาตอนสวยน้งนี่เนาะพาไปกินข้าวยูเฮือนนั่นน้องบุญทวีแล้วก็พามาสะผมเนาะเพื่อนมาเพื่อนอยากไปบ้านใส่บุญกับเแสงองกนะครับไปแบบไปบ้านใส่บุญอยากไปเนาะเพื่อนอยากไปบ้านใส่บุญมาสัน่นโดย เพิ่อนก็นจะกินมากพาวกะเลยแย่ซื้ออยู่ตลาดบอกไนนอไ้ทง <c oughs> ลุงยางอ่ะเราจะไปหมู่บ้านไซยบุญว่าไอ้ทงมันจะเข้ามาเอารถเนาะรถไอ้ทงฝาอยู่เงินนางน้อยจะพาเพิ่นเข้ามาเอารถเพิ่นผัดขันข้าววันนี้เพิ่นย่านบ่ได้ไปเพิ่นไล่ไองงง้ทงยางเข้ามาเฮีอยแล้วยานมีคนมาหาแล้วเพิ่นสิบ่ได้ไปเพิ่นสิยยให้ไองงง้ทงยาง ขอาไปก่อนหลูกคันมีคนกับอยู่น้ำเพลินหันนครับแขกครับคนคัานบ่มีก็จังไบไปกำแสงค่ะเด้อนี่แหละมีเห็นางไว้อะไรนะนะ้องน้อคนเนี่นี่เนาะตอนนี้ก็เข่าวานพอมมันนี่นะเนาะบ้านนางน้อยบ้านี้นะมันเป็นขุมเหลือเนาะบ้านคนงามน,น้องน้อยแต่พูกวัามีไผ่ามาหาน้องน้อยบ่เน,น่ะ เพิ่นสิท่าหานันนางน้อยเพิ่นสิให้ข่อยแล้วของข่อยเอาไปตั้งแต่ 10, สิบเท่าไรสิบโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะข่อยเอาไปเดี๋ยวนี้จนสองโมงครึง่สงสองสโมงตอนนี้เฮาก็เข้ามาในบ้านสายบุญแล้วเนาะนี่ก็เป็นทางเข้าไอ้ท่ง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 น้องทองเมื่อกี้โดจักเนาะเมื่อกี้จอดรถดไปเฮือนนางน้อยแล้วไปแวะเอารถแล้วคือเมื่อกีมีคนมาหานางน้อยเัิ่นให้เพิ่นลง พเพิ่นเพ่น่าเฮาอยากจะยากไปมูบ้านไสบุญเพราะว่าบ่มีไผ่ไปหาเพิ่นเนะาะเสฉงกระเบิงมันมาบเห็นไผแล้วก็เลยว่าเพิ่อนอยากมากเอาเพื่อนมาน้าตอนนี้กะเฮามาแวดินปนางเนาะดินปนางกับปบ้าบุญแวแวเอามากสาลีไห้ลาวกอนโดยเงินปนางกับยูพุเลเต่าทานยุเลกายมาแลเด้บอทัางหลังเงินไอจัมมั่มค่ะ อันนี้เห็นซิมาแจกมักสรีซื้อ,อ,อมีหลายคนอยู่เอาสองถุงสองถุง,ง,ถงเบื้องยังจะถุงเอาให้เม่ล่าสองถงอุงเอาให้สามถุงก็ได้อะเอาให้เม่ล่าสองถุงแล้วก็ให้ไอถ้ถ <ปะ S 2> ุงโดยป่ะมื่อนี้มีสะพานบุญน,น้อยมาแจกมักสรีเด้อ พมาให้ป้านางพิกได้พี่เอ้าป้านางก็แล้วละน้ำนะบ่ได้มาหามือเดียวนึงปั๊มออกมาแล้วเนาะเป็นน้ำแล้วนี่เรียบร้อยอ้าวมันนี่คนโดยมันยังบ่ทันแห้งเนาะมักซาลีโดยมาพี่มาอยู่โฮมพี่ลูกพี่ เอนองเอาหน,อ,นอยแม,นาม,มาน่น้ำมันนีน่ที่จริงคำเช้าเพื่อนมาส่งอยู่เฮือหนนลรชิมาพี่ไปแล้วบบเห็นไผเพื่อนก็เลยว่า,าเฮาอยากไตบ้านใส่บุญน,น้ำเจ้าแล้วเอามาน้ำเออล่างล่างลูกล่างเพื่อนนี้ก็เด,ด็กย่างเอายางเขาไม่ไ,ได้อยู่นเพื่อนเพื่อนย่านมาได้มาย่านมีคนมาหาเพื่อนบอกให้นงทงยางเขาไปแต่ปากทางไม่เลือกเขาไปเอารถดเจ้าเขาจิไปกับไม่แสงวะท้ายแต่เข้าไปแล้วบุมมีไผ่มามากินข้าวโพดครับพี่ โอ้ยผู้แข็งแรงเนี่อันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเหมาของสาโมหม้อหนึ่งโดยกระยายอยู่พุ่นกระยายอยู่นี่กระยายมานี่กระยายยังสิไปให้เม่อ่าอ้วนเนี่ยอืออกอีกลูกให้น้องทงเลยฮะชูได้จิ่ดนี่เดิมแบบนี่นี่นี่มาแล้วคนน้อยคอยนะ โดยสบายดีสะดวงเด้อเพิ่นหาก็มาโดยเพิ่นมาแต่ซื้ออย่างเกาะไปซื้อเล็กตะปูบ่ซื้อบันผับซื้อบันผับโอ้แซ่บบ่หมักสลีน่ะแทบแทบแซบขอบในน้องน้อยขอบใจเด้อน้องน้อยมาผากันน้องน้อยเป็นสะพานบุญให้แม่ใจดีน้อยน้อยเลยน้องน้อยน้อยเลย ล่ำให้รวยเด้อน้องน้อยเด้อเฮียนเก่งๆเด้อปีหน้าเขาเฮียนเด้อเฮียนบ่เฮียนบ่ล็อกเฮียนเนาะเพิ ja. ่นมานำเพิ่นอยากมาว่าอยากมาบ้านไสบุญควายพาเพิ่นไปสะผมมาเอาไปส่งอยู่างเงี้ยเราได้บ่เห็นไผแล้วออกมานำกนี่เนาะตอนนี้กะได้น้ำประบนะของประนางคือใส่เหร เราสูบตลอดออันนี้บอบ่ได้สูบตลอดแล้วมันคุ้งน้ำร่ลนาจนนแล้วน้องน่ะ้ำแห้งสะแซงกะชิกินน้ำมันน้บ่น้องเนาะตงเราน้ำมันแงน้ามันพังขึ้นแห้งดลเนาะแห้งลุงได้สิหาแมถตงได้น้ำนะบ ลงสามสิบหั่ะบ่ของต้งา,ตามีกระสามสิบกาะันแต่ลอแต่หน้าลงไปค่ะ๋อแกะอแต่น้าลงไปพูนแม่แมิหาแมรร่ไดเนอกกะก็แล้วเลว้เลวเทพอกเทพืชอยังเพิ่นกระเห็ดเรียบร้อยเบิดแลวเนาะพี่จะแอ่งานะคะน้แอ่ จะชีจะชีแอมแบบไม่เส้นไม่รู้ว่าไม่แบบใดแป้งตัดเลยตัดชีแอมแบบนั้นแหละแอมแบบนี้แหละตีนตีไม่แป้นไทยหละกระน้ำเห็ดแบบไม่เส้นแล้วมันงามถวายเห็ดไม่แป้นแล้วมันมันแบบไม่เส้นครับผมไม่แป้งเรามีอะไรคาก็หมุนไส้อันนั้นทะเลฮะบ๊อบมือนี้ มนีสะแสงกะยูดินประบุิคน,นเนาะมามนีพ่นกาเห็ดหลังค้าย,ยางเลวเรียบร้อยเมื่อไหเนาะได้ยินว่าสิตกไม่แป้นตีหลัดไวเนะาะสะแสงกบเมืออ่อยหอบเนาะไปสูบน้ำฮันซีหาบาดเมือม่อยแฮงดิเมื่อวเนาะนักนักนักสูบน้ำนี่เมือ่อยยังให้ป้าเพิ่นได้ไฟไว,ไว้วเด้ คันเพิ่นได้ไฟแล้วก็ใส่ได OK. well, ้สูบขึ้นมากกับชิบูเมงไงเนาะคันใส่แห้งสูบนี่ก็าจากนักเติบอยู่เนาะห้องน้ำกับไก่ชิได้แล้วไก่ชิพูดขุมแล้วบอสอีกช่องมือบอสเเอนาะสาวลาเพิ่นกลับมาจะไปเซมาโดยสบายดีพอมมาแต่เมื่อนี้ฮะเรามาถีบเลยจนะเป็นลมบ่ เป็นจังไดเงินเจ้ามีปัญหาบ่ะเขาไม่ได้เงินมัลอยใสเขาเบิ้งเบ้นป็นทำเบิ้งเบ้นอ่นเขาบอกบอเคยเห็นบอเคยเห็นแสดงมันยังอยู่ในตรวจสอบเนาะเงินไปหาเบาเราเขาไปถ้าฟังเบิ่งก่อนเถาะคะเขาไปหาแล้วแม่เราแนะนําดีอยู่ไดยว่าค่อยบวเข้าใจยังค่อยกันเสร็จถามเราอยู่แล่าให้วันไปพอดีไปถ่ายแค้นไฟไหม่นะแค้นเขาไปใหม่เมื่อวานไปใหม่อยู่ใส่อยู่บ้านน้องเดินอยู่บ้านน้องเดินมน บเบลอยังยังไปเข่าหกกระสอบกับเบลีย์ใหม่มดเลยเบลีย์ยังเลยแต่อีตนเนาะเสื้อผ้าค่าคิงค่าตนลแค่ไหนจะชาวั้ามันก็อมเนายังไม่หายอืออือช่องลูกเมียพักเลยพากันไปไปหล่อหาเงินละพนันอืออือจะไปกับใครจะพามีไปกับบาพามีเงินเงินไฟไหมหล่อหาเงินหล่อหาเงินไฟไหม่มันเราเห็นแล้วเงินของไฟไหม่แล้วเนาะ ใหม่มาเลี้ยขาวันขาวันหกกระสอบขาเปลือกอืออืออือบนเรือยังไม่ได้ละค่ะเสื้อเพิงยังดีเลยแหละหันเข่ากันโนน้ำย่อยเลยนี่น้ำย่อยไปให้ลูกเจ้าเด้อเด้อคเท่ไรไปให้ลูกเจ้ากินเด้อน้ำย่อยเลยทุ่งปวงไเอากระเมือไปปานี้มันคำแล้วยังมีคนเข้ามาหานางน้อยเขาบอกแล้วเข่าโบได้ดอกโบได้ดอกโบได้ยังลูกมาอาม้านั่นแมงฮ้อง เลยเอาให้ไผ้ให้พุ่นจะไปเอาน้ำแม่ก็ได้ยังสองถุงอยู่รถเอาเอาปั่นกันคนละถุงไปให้อายไปให้ป้าเอาไปป้าโชคไว้เอาข้าวเมี่ยนแล้วของน้องทงค่ะโชคป้าบอกโชคเลยนัอันนี้เปิดเอาหอยไอ้ทงเปิดน้อาหอยอยู่ประตูไปไปไปเอาไปให้ไปให้น้องแร่น้องลิ้นกิน เนาะเพิ่นไปคนแจกเมื่อนี้เพิ่นเอามาแจกโดยเฉพาะปะบันนี้เฮาก็เมือ,อบันนี้นะนี่แหละกำลังจะออกไปชไมแล้วทุกนมีคลิปอะไรพี่มีแม่แม่จะแม่สั่สงช้อนพอเจ้าบ่คุณเจ้าไปหาพอแเราอ่ะเอโ้โหเออ,เอ,เอ,อคอยได้ยินเมื่อกี้เข้าไปว่านางใหญ่มากรห บ,บู๊ม่างกระตาออกกระตาออกแวนออกมันจิสิ่งเขาจะไปเขาไปหยิบ <Dieses> ก so ิ๊แจเราเขาบอกพอมแล้วมาหยิบกิ๊แยไว้เดี๋ยวเราลงไปน้ำพกาได้บให้มิคีเขาบอกไอ้เด้อถ้าถ้ามาเจอเจอป่วยแบบนี้สมมติว่าเป็นยังมาจะเสียใจตอนที่ยังบุท่านได้เมื่อวน้ไปบุยชยคนอยู่คนเดียวเไปได้ไยสอืมอือืมออไปไปจัดการ ส่งตัวแทนมาจัดการาน้องน้อยจัดการต่อโดยเนาะตอนนี้กะทางเสาะแสงก็ออกมาจากหมู่บ้านทรายบุญแล้่นเนาะกำลังมือมือส่งนางน้อยเพื่อนเนาะเพิ่นอยากมาหมู่บ้านทรายบุญมื่อส่งฮอบหนึ่งแล้วแต่มาเพื่อนยังอยากมานำก็เล้ยออกมานำโดย